ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น part พิเศษอีกแล้ว part เนี้ยมันมีกิจกรรมมาใหม่นะ ก็คือร้านค้าสินค้าหายาก ซึ่งกล่องพวกเนี้ยเราจะเปิดได้วันละกล่องเท่านั้น ซึ่งภายในกล่องเนี่ยของจะไม่เหมือนกันแต่ละกล่อง ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดครบประมาณ 7 กล่องเนี่ย เราก็จะได้ Primogem มาประมาณ 200 กว่านิดๆ แล้วก็สมมุติเปิดกล่องเดียวกับผม สมมติผมเปิดกล่องไฟฟ้าอย่างเงี้ย แล้วท่านผู้ชมเปิดกล่องไฟฟ้าของที่ได้ต่างกันนะมันสุ่มเหมือนกัน แต่ละสีก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ของข้างในกล่องก็สุ่มอีก แล้วก็การที่จะหาร้านค้าเนี่ย มันจะมีเบาะแสตำแหน่งของวันนี้เห็นไหมว่ามันจะมีเขียนว่าเปิดเพื่อดูเบาะแสกดคลิกแล้วก็ลากเปิดกระดาษปุ๊บ มีข่าวลือว่ามีคนแปลกๆคนหนึ่งอยู่ในมอนสตัก ข่าวลือก็คือในมอนสตักสินะ ก็ต้องเป็นในตัวเมือง ซึ่งเดี๋ยวผมจะ warp จากตรงนี้วิ่งหาในโบสถ์เลยละกัน ซึ่งก็อย่าลืมมาทำทุกวันนะ ระยะเวลากิจกรรมอ่ะ มีตั้งแต่วันที่ 26 ถึง วันที่ 2 หรือ 3 ตุลาเอ้ย วันที่ 2 หรือ 3 พฤศจิกายนเนี่ยแหละ ก็วันละ 1 กล่องมันมา 7 วันก็อย่าลืมทำให้ครบนะ ถึง 7 วัน ช่วงนี้ก็เกมก็แจก Primogem เยอะมากเลยนะ ในที่สุดผมก็วิ่งมาเจอ เขาดูหน้าตายิ้มแย้มจัง มีเรื่องสนุกอะไรงั้นหรอ ดูจากการแต่งตัวของเขาแล้วเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะมาจากเมืองอินาซึมะเมืองสายฟ้า แล้วก็มีทรงผมแอฟโฟด้วยนะ แล้วก็มีหงอนคล้ายๆเหมือน โจสุเกะในโจทาโร่ เอ้ย ในโจโจ้นะ กด F ดูสิ เฮ้เพื่อน โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน ฉันว่าจะมีโอกาสทำธุรกิจเจ๋งๆอย่างหนึ่งอยู่นะ คุณสนใจฟังก่อนไหมล่ะ ทำไมพวกพ่อค้าเนี่ยชอบพูดจาไม่ไว้วางใจอย่างนี้นะ เอาหน้าเอาหน้า อย่าพูดอย่างนั้นสิ นักธุรกิจในลียุยน่ะ มีความน่าเชื่อถือเท่าเทียมกับราชาแห่งหินเลยนะ ลองฟังดูก็ไม่เสียหาย งานนี้มันง่ายมากเลยล่ะ แค่คุณไปหาแร่ธรรมดาธรรมดาที่ฉันต้องการมาให้ฉันน่ะ ก็จะสามารถเลือกรับกล่องที่เต็มไปด้วยของอันล้ำค่าที่น่าตื่นเต้นพวกนี้นะนะ อย่างแย่ที่สุดข้างในก็คงมีโลหะล้ำค่าโมล่าที่หลอมไปด้วยโกลเด้นเฮาส์ยังไงล่ะ แล้วคุณได้กำไรตรงไหนอะ จะเรื่องเนี้ยเหรอ พูดไปก็ค่อนข้างซับซ้อนถ้าเกิดคุณอุดหนุนธุรกิจของฉันแล้วก็ ฉันอาจจะชี้ช่องทางรวยให้คุณก็ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า สรุปว่าคุณสนใจหรือเปล่า ลองดูก็ไม่เสียหาย ก็ เขาให้หาแร่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการแร่ไหน ซึ่งในตัวผมมีของเยอะมาก ดูสิ แร่เหล็กก็มี เหล็กขาวก็มี คริสตัลก็มี แล้วก็มีแร่เอมเบอร์ มีแร่อันนี้อีก มีเยอะมากอะจริงๆ แค่ไม่ต้องหา คุณเองเหรอ ต้องการอะไรงั้นเหรอ ธุรกิจที่คุณพูดถึงมันคืออะไรเหรอ นี่ก็คือสิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้ก็คือผงพวกนี้ เหตุสินะ แลกเปลี่ยน อ่าฮะ ฉันมารับ กล่องสินค้าหายาก กล่องหายากที่มีราคาคุ้มค่า อย่างแย่ที่สุดก็คืออ่างเปามัวล่านะ ผมว่า ตอนนี้มันมีตู้กิจกรรมน้องคีใช่ไหม สีแดงต้องร้อนแรงที่สุดไปเลย โอ้ย ก็ดีนะ ได้แร่อัพอุปกรณ์มาตั้ง6ชิ้น แล้วก็มี แร่ปกติมา6 แล้วก็ได้ Primogem มาตั้ง30 ซึ่งแต่ละกล่องจะมีของไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะได้โบด้าสัก500,000อะไรเงี้ย แต่ว่าเพชรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะได้ทุกครั้งไหมนะ แล้วก็ ของอะมาส่งได้ทุกวันวันละครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถเปิดกล่องได้1ครั้ง กิจกรรมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะ มีแค่มาแจกของเฉยๆ ซึ่งเราสามารถดูกิจกรรมนี้ได้ จากหน้าประกาศ กิจกรรม เงื่อนไขการเข้าร่วมโดยต้องมีแรงผจญภัย AR มากกว่า 12 แล้วก็ แค่นี้สินะ แล้วก็กล่องเราสามารถดองได้ด้วย ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดภายในวันนี้ ซึ่งเราอยากจะดอง เปิดทีเดียว7กล่องก็ได้เหมือนกัน ก็ส่งของทุกวันนะ อย่าลืม ส่งของ1วัน เท่ากับการมีสิทธิ์เปิดกล่อง1กล่อง ถ้าเกิดเราส่งของ7วัน แต่ว่าไม่ได้เปิดกล่องทั้ง7กล่อง ค่อยมาเปิดทีเดียวก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้กิจกรรมมันสิ้นสุดลงไปแล้ว การเปิดกล่องที่เรามีสิทธิ์ในการเปิดกล่องนั้นน่ะ เราจะหายไปเลยก็คือเปิดไม่ได้ กิจกรรม ABC ตัวนี้ก็จะหายไป กิจกรรมมันก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะ ไม่บอกของรางวัลนะ ในหน้ากิจกรรม ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย แต่กล่องอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆ เนี่ยมันแบบว่า เป็นหน้าตาสลามน้อยน่ารัก อยากได้กล่องแบบนี้มาจริงๆในชีวิตจริงอะนะ บ๊ายบาย